ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะแม่ครูสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะหวัดดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็แม่ครูก็ว่างนะคะ ว่างก็ได้มาคุยกับ FC บอกบุญพร้อมวันที่ 8 นะคะ
ครับ
ค่ะ
วันที่ 8 ตุลา 2567 เด้อค่ะเด้อที่วัดโพชัยบ้านเตาไห
ค่ะ
ครับ
อำเภอเพ็ญทางไปบ้านดุงพู้นล่ะค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากไปร่วมแห่ต้นผ้าป่านะคะผ้าป่าก็บ่หลายนะคะ แต่ว่าก็พอเฮ็ดไปได้นะคะ ไปร่วมบุญนำปู่หมานเรา
ครับ
ค่ะสำหรับบ้านใกล้เรือนเคียงผู้ใดสิไปก็มี FC นะคะ ใจบุญเพิ่นก็ร่วมเฮ็ดโรงทานนะคะ เพิ่นก็เอาปลาร้าแม่ครูนี่ล่ะค่ะปลาร้ากับแจ่วบองนะคะก็มีคุณเอมมี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ประจำพร้อมกับคุณนิตยา
ค่ะ
นะคะ นิตยาไขวารีพร้อมกับของอันยิ้มอีกเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแม่นผู้ใดแด่อีก
อืม ปลาร้าแซ่บครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแซ่บอีหลีพ่อมื้อเช้านี้ยิ้มแล้วหุงข้าวร้อนๆแล้วเบิดกระปุกหนึ่งพุ่นเดะมื้อเช้านี้
เออเห็นเพิ่นลงคลิปอยู่
ค่ะ <chuckles>
คือกินเป็นตาแซ่บแท้น้อยิ้มหั้นดอกเพิ่นกินว่าซั้นบัดนี้สิเว้าเรื่องอันตลกให้ฟังนะคะเว้าเรื่องตลกแม่ตื้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> แม่ตื้นเพิ่นเขียนลง
ค่ะ
LINE เนาะเพิ่นเขียนมาทาง
<chuckles>
LINE แม่ครูเพิ่นก็สิพิมพ์บ่เป็นเพิ่นเลยเขียนใส่กระดาษจั่งซี้แล้วแม่ครูก็อ่านหมดสามหน้ากระดาษน่ะพ่อ
<laughs>
<laughs> แม่ครูก็เลยอ่านให้แม่ตื้นเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้อ่านแล้วแม่ครูก็หัวขวัญเนาะ
<chuckles>
เลาก็บอกว่า อันตื้นสิเว้าเรื่องอภินิหารให้ฟังว่าซั้นว่า
ค่ะแม่ครู
อันเพราะว่ามื้อนั้นว่าซั้นไฟดับ
ค่ะ
ไฟดับช่างมาซ่อมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดว่าซั้นบัดนี้ตื้นก็เลยอธิษฐานถึงปู่ว่าซั้นเทิงกินข้าวว่าซั้น
ค่ะ
กินกับปลาร้านั่นล่ะว่าซั้นว่า
ค่ะ
<laughs>
อธิษฐานหาปู่ว่าซั้นว่าโอ๊ยไฟก็บ่ติดจั่งซั้นจั่งซี้อธิษฐานไปอยู่ซื่อซื่อจั่งใดไฟติดปาบขึ้นมาเลา
อ
ค่ะ
ว่าเลาว่าเลาตกใจหมดเลาว่าอภินิหารเกิดขึ้น
า <chuckles>
ค่ะ
แม้แต่ปลาร้าว่าซั้นของผู้อื่นก็
เออ
ค่ะ
แซ่บอยู่ดอกว่าซั้นเลาว่า
กินปลาร้าแล้วไฟก็ติด
ค่ะ
<laughs> อันนี้เว้าความเพิ่นเว้า
ก็ ค่ะค่ะเพราะว่ามือเปิดปลาร้าเนาะมันปู่เลาไป
<laughs>
อมลึกกึกกึ๋ยแล้วแม่ครู
เออ เออ <laughs> ปู่เลาไปอมให้แล้ว
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อันแม่เตือนจักเลาสิเลาก็สิเว้าความจริงล่ะเพราะว่าเลาว่าน้ำอิหยังก็แจ่วบองหั้นน่ะ
ค่ะ
แจ่วบอง
ค่ะ
เออน้ำพริกตาแดงหรือว่าแจ่วแมงดาหรือว่าแจ่วบอง
อืม
ค่ะ
เลาสั่งนำยิ้มไปนะคะเลาก็เลยว่าเอามากินบัดนี้เอามากินเลาว่าแต่เก่ากินข้าวคาบเดียวบัดนี้กินฮอดสามคาบเลาว่าแต่เก่ากิน
ค่ะ
แซ่บหลาย
ข้าวต้ม กินเท่าใดก็แซ่บขนาดกินแต่ปลาร้ายังแซ่บว่าซั้นเลาเว้าเดะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เลาก็เลยบอกว่าเจ้าอื่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดแซ่บแซ่บแต่ว่าเป็นหยังกินของปู่ตาของแม่ครูคือติดใจ
ค่ะ ค่ะ
โอ้มันนึกกึกกึ๋ย
โอ้แม่ครูก็เลยอยากหัวเลาอะนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เลาเขียนมาสามหน้ากระดาษบรรยาย <chuckles>
ค่ะ
ว่า อั่น ปู่ก็ให้มีอภินิหารไฟ ช่างมาเฮ็ดกะด้อกะเดี้ยบ่ติด
<chuckles>
นั่งกินข้าวไปนำเว้าไปนำว่า
อืม
ไฟล่ะติดเลาว่าอภินิหารเกิดขึ้นว่าซั้น อันนี้เว้าเรื่องเพิ่นเว้าเนาะ
เอออันนี้เออ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยเป็นตาอยากหัว
<chuckles>
อั่น ความเว้าเลาว่ากินปลาร้ากินบ่เปิดบ่หน่ายว่าซั้นว่า
ค่ะ
อืม
กินแล้วก็กินอีกมันแซ่บเลาว่า แต่เก่ากินข้าวมื้อละคาบ <chuckles> ก็สิแม่นถูกปากเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ มื้อเช้านี้เบิดกระปุกหนึ่งอีหลีค่ะ
เออ
<chuckles>
ค่ะ ผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงผู้ใดบ่ทันได้ชิมก็สั่งมาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สั่งทั้งยิ้มทั้งแตงโมพ่อเขียดบักแอ๋ได้คัน
อืม
ค่ะ
บ่สะดวกก็สั่งทางน้องหญิงณัชชาเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็แพ็กให้นำ
ค่ะ ค่ะ
กับแม่ครูค่ะก็สั่งมาได้คันผู้ใดสะดวกก็ สั่งนำผู้ใดก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไกลเนาะเพิ่นบ่สามารถสิมาได้เพิ่นก็ว่าเอามาชิมเบิ่งแหน่จักโหลแหน่จั่งซี้ผู้ลางคนก็เพิ่นก็สั่งรวมกันนะคะสิเป็นรวมแจ่วบองหรือว่าน้ำปลาร้าส้มตำใส่แกงใส่อ่อมได้นะคะมีสองสูตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สูตรส้มตำแซ่บแซ่บ <laughs> ขายดิบ
<chuckles> แซ่บแม่นบ่พ่อ
ค่ะแจ่วบองก็แซ่บค่ะ
ขายดี
เพราะว่า
เออ
เออ
FC ก็
เพิ่นก็
เอาไปแล้วเนาะค่ะ FC ก็ทักมาบอกว่าแซ่บอีหลีค่ะ
ค่ะเพิ่นก็นั่นเนาะค่ะแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
FC หลายๆนะคะที่สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูเฮ็ดค่ะ
ผมว่ากินกินกินฮอดถึงกินกินที่เมียฮอดถึงผัว <laughs>
มัน <chuckles> เออ <laughs> กิน
ค่ะ <chuckles>
เมียถึงผัว
ค่ะ
<laughs> บัดนี้ให้กันชิมเด้บัดนี้แตงโม
ค่ะ
ค่ะคุณเอมี่ก็ส่งมาให้ อั่นหมู่เพิ่น <chuckles> เพิ่นก็ว่าแซ่บแซ่บหลายว่าซั้นว่าเพิ่นผู้ลางคนได้กินแล้วก็อยากส่งให้หมู่จั่งซี้นะผู้ลางคนก็ว่าส่งไปนี่ให้แหน่เด้อเพิ่นก็สั่งมานะคะบางเทื่อบางที
<chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าการเราส่งน้ำหนักมันหลายเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ได้เพิ่มแต่ค่าส่งนั่นล่ะ <chuckles>
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะคันผู้ใดมาถึงที่ถึงสถานที่มันก็ได้ราคา
อืมติดไม้ติดมือไปนะ
ตามหน้าร้านนำ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคันเอาไปขายไปหยังแม่ครูก็มีส่วนลดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สิเป็น100โหลเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูเอาลงเป็นพันๆนะคะเป็นหมื่น
ครับ
ค่ะ
บ่เป็นพันเป็นหมื่น
อืม
ค่ะในราคาส่งเนาะค่ะเอาไปค้าไปขายได้ รอหวยรัฐบาลไทยออกขายปลาร้ารอ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> สิได้แต่งเพลงขายปลาร้ารอเด้
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ตำบักหุ่งรออ้ายบ่รึจั่งใด
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ค่ะผู้ใดมาชิมเบิ่งก็ถือว่าผ่านสำหรับมื้อวันที่8มีโรงทานแจกนะคะมีคุณเอมี่นิตยาไขวารี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสามเจ้านี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ ร่วมกันมานะคะแม่ครูก็จัดสรรให้นะคะสลับนำสิมี แจ่วบองแล้วก็มีปลาร้าส้มตำนะคะแล้วก็มีวันที่8เด้อค่ะมีรายการก็คือปู่เพิ่นก็สิไปเว้าอยู่หั้นนะคะก็สินิมนต์ปู่ให้ผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอาจจะได้ยินเสียงปู่นะคะก็บ่แน่คันปู่อนุญาตให้ว่า FC ทางไกลก็สิได้ยินเสียงปู่แล้วก็พร้อมกับจุดธูปพร้อมนะคะ
ค่ะ
ครับ
จุดธูปเสี่ยงทายเพราะว่าทุกคนเกิดมามีความหวัง
อืม
ค่ะทุกมื้อนี้เศรษฐกิจแฮ่งจั่งซี้เทิงน้ำท่วมเนาะค่ะให้
ค่ะ
อืม
กำลังแรงใจผู้เพิ่นอยู่ทางไกลผู้เพิ่นประสบภัยในขณะนี้นะคะให้เพิ่นแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาของเราเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะให้เพิ่นแคล้วคลาดปลอดภัยให้น้ำลดเร็วๆ
วันที่8 อาจจะโชคดีกัน ครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจกันนี่ล่ะห่าลางเที่ยคนเราทุกข์ยากขาดกำลังใจนะคะแล้วก็สิ่งที่มีความหวังก็คือตัวเลขตัวเบอร์เว้าง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะแค่แนวทางคือการว่าได้ฟังแล้วอยากเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลองเบิ่งเราก็บ่แม่นว่าเราให้งมงายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราเว้าให้เป็นแนวทางให้เป็นข้อคิดจั่งซี้น่ะค่ะก็จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งก่อน
ครับ ครับ ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลอันเนี้ย
ครับ
ค่ะแม่ครูก็ได้ยืนหยัดมาทุกมื้อนี้ก็ญ้อนว่าแรงบุญเนาะค่ะหรือว่าความเชื่อของแม่ครูต่างหากส่วนตัว
ครับ
ความเชื่อความศรัทธานะคะปู่ชีปะขาวปู่ตาเพิ่นประทานโชคลาภ
ครับ ครับ
ให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างจนฮอดมื้อนี้นะคะ
ครับ
จะเป็นวัดสาสนุบลวรารามหรือว่าวัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัดหม้องหั้นหม้องนี้แม่ครูก็เจียดไปหม้องละเล็กละน้อยเพราะว่างวดนี้คนก็บ่ถูกเลขนะคะ
ค่ะ
บ่ถูกเลขถูกเบอร์ค่ะถูกผู้ลางคนก็ได้ท้าย2ใบจั่งซี้ผู้ลางคนก็ได้รางวัลที่4จั่งซี้ก็บ่ได้หลายเนาะค่ะเพิ่นก็อยากร่วมนำจั่งซี้ผู้ละ50ผู้ละ100จั่งซี้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็
ค่ะ
คือเราบ่ได้เรี่ยไร
ค่ะ
ค่ะบ่ได้เรี่ยไรผู้ใดแล้วแต่ใจผู้ลางคนมื้อเช้านี้เพิ่นก็มาเพิ่นมาธุระนั่นล่ะมาแต่ชลบุรี
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็มานอนรอปู่จนฮอดยามมื้อเช้าเพิ่นก็เพิ่งกลับเพิ่นก็มาอุดหนุนปลาร้าแม่ครูน่ะค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ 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 เพราะว่ามื้อวานนี้ก็มาแล้วค่ะปู่ออกไปพอดีค่ะ
ค่ะเพิ่น ค่ะมาแล้วปู่บ่อยู่เพราะว่าหมดเวลานะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพิ่นมาสายค่ะเพิ่นสั่วสิมาฮอดก็บ่าย 3เนาะค่ะแม่ครูก็รับแขกฮอดเช้าฮอดเที่ยงเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดสิมาก็แจ้งมาทางแตงโมนี่ก็ได้ค่ะเพราะว่าสิได้รู้ทางทีมงานเราหรือว่าเป็นนาคน้อยว่าสิมีแขกจั่งซี้แม่ครูก็เฮ็ดงานหลายอย่างเนาะค่ะไปธุระหมู่บ้านก็ไปวัดสาสนุบลไปเบิ่งพญานาคนะคะพญานาคลงสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ไข่มุกโอ้
สวยงามมากเลยครับอืมสวยมากครับผม
ขาวไข่มุกสวยมาก
ค่ะ
แล้วก็มีองค์เจ้าย่าก็คือสีชมพูเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขาวอมชมพูจั่งซี้ล่ะค่ะงามสวยงามมื้อนี้ช่างเสกำลังสิก่ออ่างน้ำแหมพ่อ
อืม ครับอ่างน้ำสระ
ค่ะ
อ่าง
น้ำครับ
ก่ออ่างน้ำนะคะสิเป็นอ่าง
ครับ
แล้วก็สิมีน้ำนั่นล่ะเพิ่นก็สิจัดสรรใส่หั้นล่ะ แล้วบัดนี้สิ่งที่ต่อเติมบัดนี้ก็ต่อเติมคือเฮ็ดถนนเนาะค่ะถนนนี่วัดเบิ่งว่าได้75เมตร
ค่ะ ค่ะ
75เมตรเนาะค่ะแต่ว่าปู่ตาว่าบ่แม่น
ครับ
ค่ะ
80พอวัดแล้วจั่งใดก็ได้80จั่งใดก็ได้80ปู่เลาเว้าจั่งซี้เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
80สำหรับว่าช่างเสยทำงานดีองค์เจ้าย่าเพิ่นก็เลยว่าปู่ตาว่าสิให้เมตรละ 90บัดนี้องค์ย่าเลยว่าคือให้น้อยแท้คือ
ครับ
ค่ะ
บ่ให้เพิ่นจัก690ว่าซั้น
ค่ะ
ครับ
ให้เมตรละ690เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ้าย่าเพิ่นก็เลยว่าพอได้เฮ็ดถนนหนทางช่วยกันอันนี้คือคำปู่เพิ่นเว้ามาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เราก็เขียนไว้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มี690กับ90 เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าแต่ว่าช่างเสยวัดได้75ปู่ว่าบ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
80 80เลาว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่ครูก็ได้เอามาเว้าสู่ฟังนะคะเพื่อว่าให้เป็นแนวทางเพื่อได้ค่าข้าวต้มขนมมื้อนี้เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเที่ยงแล้วเดะค่ะ
ครับ
เออ
ผู้ใดจะไปสั่งตำบักหุ่ง
เออ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่ามื้อ เที่ยงแล้วค่ะ
อื ม โอ้ลืมตั่ว
ค่ะ
ข้าวปุ้นโลละเออข้าวปุ้น
ลืมเว้าเรื่องข้าวปุ้นแตงโม
ครับ
ค่ะ
เออ อั่นปู่ว่าแตงโมอยากได้อิหยังเดี๋ยวนี้ให้ว่าตำบักหุ่งก็มีปลาร้าแม่ครูก็มีบ่ได้ซื้ออยู่เนี่ยว่าซั้นเลาว่าอิหยังก็มี
<chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
ปลาก็มี
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ส้มตำก็มี เอาจั่งซี้ขาดแต่ข้าวปุ้น
ค่ะ
อืม
ปู่เลยว่าข้าวปุ้นให้แตงโมไปซื้อ1กิโลฟังให้ดีเด้อค่ะ1 กิโลโลละเท่าใดปู่60
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ป๊าดข้าวปุ้นอิหยังคือแพงแท้ดอก60 ฟังให้ดีข้าวปุ้นนั่น1กิโล1 กิโลมีจักขีดถามแอปเปิลว่า12
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ <chuckles>
ตอบขึ้นอย่างปู่ว่าแอปเปิลมันมี12อยู่ติโลหนึ่ง <laughs>
<laughs>
ค่ะ
ก็10ก็60ก็คือ610นะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเป็น60ก็พิจารณาเบิ่งเด้อเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
แตงโมเพิ่นสิสรุปให้นะคะกับ
ค่ะ
ครับ
พ่อเขียดบักแหนะคะพ่อกบ
ครับ
ค่ะ
ของเราค่ะจั่งใดก็แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
FC หลายๆที่ให้กำลังแรงใจแม่ครูแล้วก็ขอให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนร่ำรวยเด้อค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ สาธ
สาธุครับสาธุ
ุค่ะ